สวัสดีครับพบพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งนะครับ ปัญหานะครับ การปล่อยนะครับ สลัก คานใบมีดนะครับใบดนนะครับทิ้งไว้ดนๆนะครับ เป็นเวลานานนะครับ จะส่งผลเสียนะครับ ในด้านใดๆนะครับ ให้มาเบิ่งนะครับ กับผลเสียนะครับที่ตามมานะครับ นี่นะครับ จะเฮ็ดให้นะครับ ระบบของคานใบมีดนะครับสั้นนะครับ สั้นนะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่นะครับ ผลเสียที่จะตามมานะครับ นี่นะครับ มันสั้นได้นะครับ นี่ครับ มันสั้นนะครับ มันโยกนะครับโยกนะครับ ผลเสียนะครับ ที่จะตามมานะครับ จะเฮ็ดให้นะครับ ตัวนี้นะครับ กระบอกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กระบอกใบมีดนะครับ กระบอกยกใบมีดนะครับ อาจจะ รั่วซึมได้นะครับ นี่นะครับ อาจจะในรั่วซึมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่บ่ควรปล่อยไว้ทิ้งไว้โดนนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าไม่เปลี่ยนก็เบิดหลายบาทนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันโยกนะครับ มันสั่นนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ส่งผลเสียต่อกระบอก ต่อกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ยกใบดันหนานะครับ นี่นะครับ บูทตัวนี้นะครับ ข้างในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสลักนะครับ มีน็อตสองตัวใส่ครัวนะครับ ด้านในตัวนี้ก็จะเป็นบูทนะครับ บูท บูทห้องสลักนะครับ สองฝั่งนะครับ นะครับ ในตัวนี้นะครับ อยู่ในตัวนี้จะมีบูทสองตัวนะครับ นี่นะครับ ในแกนตัวนี้นะครับ แกนตัวนี้จะมีบูทอยู่ สองตัวนะครับ แกนตัวนี้จะมีบูทอยู่สองตัวนะครับ ในไฟเบิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับ เบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ารวมแห้งนะครับ รวม นะครับ รวมแห้งนะครับ นะครับครั้งนี้ก็ คือกันนะครับ นี่นะครับ คือกัน คือกันกับฝั่งนั้นนะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งดีๆนะครับ มันโยกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านในนะครับ นี่นะครับ ด้านในตัวนี้นะครับ มันจะมีนะครับ จะมีบูทอยู่สองตัวนะครับ กะคิดง่ายๆนะครับ กะมีข้างละคู่นะครับข้างละชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็คือ คู่หนึ่งนะครับ จะมีบูทนะครับ บูท บูทเหล็ก ห้องสลักคานใบมีดนะครับ สองตัวนะครับ ฝั่งละนะครับ ฝั่งละสองตัวนะครับ เป็นจะมีฝั่งละสองตัวนะครับแล้วก็ ของผมมันก็รถได้สี่ปีแล้วนะครับมันก็สึกนะครับก็ว่าจะเปลี่ยนนะครับปีนี้นะครับ ก็แต่สลักก็ ที่ใส่สลักเดิมนะครับ สลักยังใส่สลักเดิมนะครับแต่ว่า จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนะครับวิธีการเปลี่ยนก็เปลี่ยนบางอย่างนะครับเดี๋ยวมือไหน เดี๋ยวไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวที่มาถ่ายลงให้เบิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่บ่เคยเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวคิดอยากจะเปลี่ยนนะครับ จะมาถ่ายลงให้เบิ่งนะครับตัวนี้นะครับ บ่ควรปล่อยไว้ดุนนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับบูทก็ ตัวละบ่กี่บาทนะครับ ถ้าท่านใดอยู่ไกลศูนย์หรือว่าไกลร้านนะครับก็สั่งใน เพจนะครับหรือว่าทางเพจทาง Lazada ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ การกระจายสินค้าก็ ง่ายนะครับในการสั่งนะครับ ง่ายต่อการสั่งนะครับนี่นะครับ บ่ควรปล่อยไว้โดนนะครับก็สลัก หรือว่าบูทนะครับก็ตัวบ่กี่บาทนะครับบ่คุ้มนะครับ นี่ครับ ถ้าปล่อยสลักให้มัน ค่อนนะครับหรือว่ามันโยกไปน้ำดวนนะครับที่ส่งผลเสียนะครับ ต่อนะครับต่อกระบอกนะครับ ต่อกระบอกต่อสิ้นนะครับที่เฮ็ดในสิ้นหัว นะครับอาจจะเฮ็ดในกระบอกโคตรกระบอกหยังในสิ่ง อนาคตข้างหน้าเฮาบ่ฮู้นะครับ นี่นะครับผลเสียที่จะตามมานะครับ คลิปนี้ก็อาจจะคลิปบ่ยาวนะครับก็ฝากไปนะครับ เดี๋ยวมื้อไหนนะครับได้ไปซื้ออะไรนะครับ ไปซื้อบูทนะครับเดี๋ยวจี ถ่ายลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับวิธีการเปลี่ยนวิธีการใส่นะครับก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับก็ พบกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นำนะครับสวัสดีครับ